เอโยสวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักที่สุดในจักรวาลทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนไม่มีหน้า <laughs> ล้อเล่นนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Survival Zombie Tycoon part ที่ 2 นะครับ part แรกเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็ไปดูด้วยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ไม่สิ ผมจะแปะไว้ให้ด้านบนนะครับ ก็จิ้มกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาดูตอนที่ 2 หรือว่า ดูตอนที่ 2 ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เปิดมาก็คือหน้าผมเนี่ยไปอยู่ในท้องซอมบี้แล้วนะครับ หน้าผมมันหายเฉยเลย น่าจะโดนซอมบี้แดก คือซอมบี้แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเยอะมากแบบเยอะชิบหายไอ้บ้าเอ้ย ซอมบี้เยอะเกิน แล้วคือ part ที่แล้วเนี่ยกว่าผมจะสร้าง tycoon มาถึงขนาดนี้ได้เนี่ย บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยนะครับ โคตรจะเหนื่อยเลย แล้วตอนนี้ผมก็ AFK ฟาร์มตังมานะฮะ มีตังอยู่2ล้าน5แล้วก็มี Energy อยู่1ล้าน8นะฮะ จริงๆก็ AFK ไปแค่แป๊บเดียวนะครับ ตังมัน ผลิตเร็วมากนะครับ เพราะว่าได้จากการล่อซอมบี้พวกนี้ด้วยนะครับเนี่ย พวกซอมบี้พวกเนี้ยโอ้ตีโดนตีโดน โอ้โห อยู่ด้านนอกก็ตีโดน ซอมบี้แม่งมือยาวเป็นแม่นาคเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เรายืนด้านในมันก็ตีโดนนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม แล้วเลือดลดด้วยนะ โอ้ my god คือ part ที่แล้วเนี่ยผมลืมดูตรงนี้นะฮะ มันจะมีให้อัพอีกเนี่ย อันนี้มันคือบันไดเว้ยทุกคน มันคือบันไดเพื่อลงไปอัพ energy อีก ผมก็จะอัพไปเลยแล้วกันนะฮะ เป็น generator R2A ไม่สิ generator 2A นะครับ โอเค อัพไปเลย ว้าว เหมือนจะโหแน่นมากขึ้นด้านล่าง แล้วก็ generator 2B โอ้โห อัพไป อัพให้หมดตรงนี้ แน่นมาก <laughs> นึกว่าจะขึ้นไปไม่ได้แล้ว ตังเราก็เหลือ 290,000คือแม่งแดกตังมาก แค่อัพ generator นี่แหละแล้วก็จะอัพชั้น 2 ด้วยนะครับ มา ชั้น 2 มีบันได โคตรเท่ มีบันไดขึ้นสู่ชั้น 2เท่เกิน อันนี้ conveyor อ่านงี้ป่าวะทุกคน <laughs> ไม่รู้อ่านงี้หรือเปล่านะ อัพแล้วกันนะฮะ อัพไปเลยมันคือ ของตกแต่งเหรอ โอเค อ๋อ เหมือนจะเป็น ให้มันขึ้นมาสู่ชั้น 2 หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ dropper นะครับ ซื้อมาเลย dropper ทอง ว้าว หล่อเท่มากขึ้น dropper 4B ผลิต dropper จากด้านบนน่าจะหย่อนไปยังด้านล่างนะ 4C เหมือนตังใกล้จะหมดแล้ว girder ไม่เหมือนอ๋อผลิตตังจากด้านบนจริงๆด้วยฮะ จากด้านบนสู่ด้านล่าง ส่วนอันนี้มันใสๆหรือเปล่า อ๋อ มันใสๆ แล้วก็อัพตรงนี้ต่อนะฮะ โอเค อัพได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย ชั้น 2 ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กำแพงแล้วก็ dropper 5A ไม่พอแล้วนะฮะตังตอนนี้กำแพงอีก 20,000 โอเค เฮ้ยมีกำแพงงี้หมายความว่า คงไม่ใช่ว่ามีชั้น3นะโอ้ไม่รอดถ้ามีชั้น3นี่ก็คือกำหมัดผมบอกเลยผมกำหมัดโอเคซื้อไปฮะ เป็นทางเป็นแบบกำแพงนั่นแหละนะครับอัพกำแพง ตอนนี้เราเหลือ cash อยู่ 4,000 Energy อยู่ 150,000 นะครับก็คือหมดแล้วไม่มีตังค์แล้วนะครับก็เจอกัน part หน้านะฮะล้อเล่นล้อเล่นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป <laughs> ผมเนี่ยจะลงไปเอาปืนก่อนนะฮะเพราะว่าผมได้แอบอัพปืนมาแล้วนะครับเป็น ปืนลูกซองตรงนี้แล้วก็เป็น G36C เป็นปืนเยอะมากนะฮะเอาเป็นว่าชั้นนี้เนี่ยเราปลดล็อกหมดแล้วนะครับนี่ ปลดล็อกหมดแล้วนะชั้นนี้นะครับผมก็จะเอาปืนมาให้หมดเลย โอเค เอาปืนมาให้หมดเลย นี่แหละนักรบต้องพกปืนอันนี้ M4 นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น G36C นะครับก็บอกเลยว่าเจ็บมากนะครับยิงรัวมาก ยิงโคตรรัวผมบอกเลย เนี่ยเป็นปืนที่ยิงรัวมาก เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว บอกตามตรงผมชอบแล้วก็เลข4จะเป็นลูกซองนะครับ โอเค อันนี้ไม่ค่อยปลื้มแม่ไม่ค่อยปลื้ม โอเค AK47 นะครับ เจ็ดเป็ดเจ็ดไก่ ไม่กลัวแล้วซอมบี้บอกเลยตอนนี้เราเก่งมากขึ้น ไม่กลัวแล้วแบบก็มาดีครับน้องๆไม่กลัวแล้วซอมบี้ <laughs> เลข6นี่จะเป็น snipe นะครับ จะไม่ซูมก็ได้นะ เนี่ยเอามายิงรัวได้นะฮะ ชาโดโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยชิบหายละ RPK 47ของดีอันนี้ของดี74ไอ้บ้า <laughs> ไม่ใช่47ของดีของดีรัวมากกระสุนเยอะนะครับปืนนี้ แต่คุมยากเกิน เลข8จะเป็นดาบนะดูความแรงสิโอเค กากมาก <laughs> โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมากไม่เป็นไรผมจะยึดมั่นในดาบของผม ผมจะยึดมั่นในดาบของผม ขอบคุณมากอันนี้มีอัพไฟด้วยเหรอ ceiling light ตังไม่มีอ่ะเอ้ยมีอยู่ 400,000 เลยเนี่ยเป็นไง ระบบหาตังแบบโคตรรวดเร็วคือรวยเร็วมากนะครับบอกเลย อ่ะซื้อมา เป็นไฟจริงๆด้วยนะฮะเอ้ยดีดีดี ดูสว่างมากขึ้นนะครับแจมแจมอันนี้แจมอันนี้ก็สร้างกำแพงให้เสร็จถูกไหม โอเคกำแพงสูงมากอาจจะมีแค่2ชั้นก็ได้นะกำแพงมันสูงมากเลย แล้วก็หน้าต่างโอเคอีก10,000แล้วก็ประตูเลเซอร์อันนี้ยังไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าซอมบี้เข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ dropper 5A ซื้อไปเลย ชั้น3นี่ผมนึกว่ามีแค่ชั้น2ไอ้ชั้น3นี้เอาจริงน่าจะเอาไว้ดู part หน้านะ ชั้นละ part นะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเหนื่อยแน่นอน อันนี้เป็นทางเดินถูกไหมประตูเลเซอร์ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าซื้อทำไมแต่ซื้อไปแล้วกัน dropper ตรงนี้100,000ซื้อไป dropper ตรงนี้ไม่พอครับไม่มีตังค์แล้ว โอ้โห ลงแบบรวดเร็ว ลงไม่ได้ด้วยนะ เหมือนจะต้องลงทางบันไดตรงนี้นี่แหละ มาเอาตังค์ก่อน เบิกเงิน 60,000 มีอยู่ 200,000 ขออัพก่อนนะ ขออัพ tycoon ก่อนนะทุกคนนะ มา dropper 5C โว้โหแจม ตอนนี้ชั้นนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ ชั้น 2 ชั้น 2 ของผมเคลียร์แล้ว ทำให้เราเนี่ยผลิตตังค์ได้แบบว่องไวมากขึ้นนะครับ แบบ เป็นคนรวยเร็วขึ้น มันก็ดีอย่างนี้นี่แหละนะครับ นั่นมันซอมบี้ เอ้ยนั่นคนนั่นคนปะนั่นคนปะ Dead <laughs> เรียบร้อย ตายนะฮะ dead สมอลเล่ สุดยอด เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปลองซื้อดาบทุกชนิดนะครับ ไปเอาดาบทุกชนิดเนี่ยมาลองว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับ เหล่ท่อหล่อเท่ขนาดไหน อันนี้ซื้อไปด้วยครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นดาบสุดท้ายนะครับ ผมก็จะเอาตั้งแต่เล่มแรกเลยแล้วกัน ปาบ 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 โอเค ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนแล้วกัน อันนี้คือดาบเล่มแรกถูกสุดก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ลองมาตีซิ โหมันวิ่งไวจังวะซอมบี้น่ะ โอเค ลดประมาณนี้นะฮะเลือดผมเนี่ย อันนี้คือดาบเล่มที่2นะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ นี่ เท่ไหม ผมว่าสวยอยู่นะ เล่มที่3มันจะเป็นค้อน เฮ้ย เป็นไงวะค้อน ขอลองทุบ ขอลองดูหน่อย เฮ้ย ค้อนนี่เอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โห ปก ค้อนทุบ ได้เหรอวะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวตาย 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 ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวตาย ดาบเล่มที่5นะครับ เป็นดาบไฟสุดเหล่ท่อ เดี๋ยวเติมเลือดก่อน ดาบไฟไม่ไง ไม่ไง ซอมบี้มันดุจังวะทุกคน ซอมบี้มันดุจังวะ ดาบเล่มที่6นะครับ เป็นดาบอันนี้ เป็นดาบ Sword of Darkness ดาบความมืด โคตรเท่ แค่ขึ้นชื่อว่าความมืดนี่ก็โคตรเท่แล้ว นี่ครับความแรง แรงอยู่นะ ค่อนข้างจะแรง ดาบเล่มสุดท้ายนะครับ เป็นดาบแห่งแสง นี่ เรืองแสงตลอดเวลา อันนี้ก็เท่โคตร นี่ดาบแสง ดาบแสง โอ้ย ดาบแสงนี่คือแรงมาก โอเค ดาบนี้โกง อันนี้โกงนะครับ ดาบแสงคือเก่งเลย เนี่ยเก่งมาก เก่งมาก แล้วดูเอฟเฟกต์ตอนตี โอ้โห โคตรเท่ ดาบแสงนี่คือโคตรเท่ ตอนนี้ก็พอเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าประตูหลังเนี่ยมีไว้ทำไม มีไว้เพื่อรถนี่เอง หลังคานี่ซื้อได้นะเนี่ยซื้อมา หลังคานี่คือ อ๋อหลังคาจริงๆนั่นแหละ ก็ดีก็ดี อันนี้ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่มีตังค์ซื้อ ไว้ค่อยละ ตังค์ไม่พอ รถมันขึ้นยังไงอะ ขึ้นไปอย่างนี้เลย โอเค เฮ้ย เอาเรื่องนะ แต่ยิงไม่ได้นะครับ ยังไม่เก่งพอ ไข่วะเนี่ย ไข่วะเนี่ย อย่ามายิงรถฉันนะ เข้าใจไหม เขามายิงรถผมอ่ะ ผมก็เลยยิงเขา ก็โอเคครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการอัพชั้น 2 จนคิดว่าเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ มีให้อัพชั้น 3 อีกแล้วนะครับ ก็ขอยกไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกันกดไลค์ด้วยนะ ชอบมากๆก็ฝากกันกด sub ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่กดเข้ามาดูสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้าบ๊ายบายครับ